ประเด็นสำคัญสุดท้ายวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็มาในส่วนของทองคำเนาะ
ต่อก็ ครับ
ก็จะเห็นว่าทองคำนี้อุปสงค์เติบโตค่อนข้างดีนะคะ ก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เนาะ ปัจจุบันเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ตันในไตรมาสที่ สาม ที่จะที่เห็นนะคะ
ครับ
จากที่ดูเนี่ยเพิ่มในส่วนไหนเป็นส่วนมากคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักลงทุนหรือว่าธนาคารกลางจริงๆเนี่ยเพิ่มจากส่วนไหนเป็นหลักคะพี่คะ
ครับก็ต้องบอกว่าไตรมาสที่สามเนี่ยอุปสงค์ของการเข้าไปซื้อทองคำโลกนะครับ เพิ่มขึ้นในเกือบทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลาง ในกลุ่มนักลงทุนซึ่งนักลงทุนจะแบ่งจริงแบ่งย่อยเป็นอีกสองอย่างคือลงทุนในทองคำแท่ง
อืม ค่ะ
กับ etf ทองคำนะครับก็พวกนี้ก็โตดีหมดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคืออ่าเครื่องประดับนะครับ Jewelry ตรงนี้เป็นกลุ่มอุปสงค์หลักๆของทองคำนะครับ ตบเติบเติบโตดีกันขึ้นมาเกือบหมดอีกส่วนหนึ่งก็คือเทคโนโลยีด้วยนะครับเอาทองคำไปผลิตสินค้าเทคต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็ก็ค่อนข้างคงที่นะครับแต่จุดสำคัญเนี่ยที่จะชี้ให้ดูเนี่ยคือใน
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย mechanism ของตลาดทองคำมันเปลี่ยนไปนิดนึง คือตอน สองพันยี่สิบสอง นะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มคนที่เข้ามาซื้อทองคำเยอะๆเนี่ยคือกลุ่มธนาคารกลางนะครับสีน้ำเงินอ่อนนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ย demand ของทองคำทั้งโลกเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาจากกลุ่มธนาคารกลางนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ธนาคารกลางเร่งเข้าซื้อตัวทองคำเยอะมากจากเรื่องหลังจากเกิดเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ มันก็เลยทำให้ธนาคารกลางเนี่ยหลายๆประเทศต้องเข้ามา hedge ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้นะครับ ข้อดีเนี่ยของการที่ธนาคารกลางซื้อเยอะนะครับคือเขาเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่ามีความอ่อนไหวต่อราคาต่ำแล้วกันเพราะจุดประสงค์การซื้อเนี่ยคือซื้อเพื่อเก็บยาว
อืม
และซื้อเพื่อ เรียกว่าซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านอื่นๆนะครับ ในขณะที่กลุ่ม คนที่ซื้อทองคำไปเป็นเครื่องประดับ
อืม
กับซื้อทองคำเพื่อการลงทุนเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลย จะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อราคามากนะครับ
ค่ะ
กลุ่มคนที่ซื้อเราจะเห็นเนี่ยช่วงปีนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับแท่งสีเทาเนี่ย อ่า demand ที่เข้าไปซื้อทองคำเพื่อเป็นเครื่องประดับสะสมเนี่ยมันมันค่อยๆลดลงต่อเนื่องเพราะราคามันสูงมากนะครับ
อืม อืม
ต่างกันปีนี้ก็ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติเราจะซื้อแหวนทอง สักครึ่งบาทเนี่ยสักสองสลึงเนี่ยราคามันขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วนะครับดังนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้กลุ่มคนที่ซื้อเครื่องประดับทองคำเนี่ยมัน demand มันมันค่อนข้างอ่อนแอหน่อยเพราะว่ารายได้คนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะตามขนาดนั้นนะครับคนที่จะซื้อทองคำเป็นเครื่องประดับเนี่ยมันคือรายจ่ายที่รายจ่ายฟุ่มเฟือยนะก็ต้องยอมรับคือบางมันก็อาจจะยังมีมูลค่าแหละเก็บไปแต่ว่ามันไม่ได้ดีนะเหมือนกับการเก็บทองคำแท่งแน่นอนนะครับดังนั้นคนที่จะซื้อทองคำไปเป็นเครื่องประดับเนี่ยเขาเลย
อืม ค่ะ
ปรับตัวซื้อลงมาน้อยลงนะครับ เทียบกับปี สอง ปีก่อน
แต่เหมือนเราจะเห็นว่าทองคำเพื่อการลงทุนเนี่ยเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ก็เป็นตามที่เราเล็งไว้นะครับ ก็คือพอราคามันขึ้นสูงๆเนี่ย ถามว่าใครจะเป็นคนเข้ามาซื้อทองแทน ก็ต้องเป็นคนที่อยากเห็นราคามันสูงขึ้นไปอีก
ค่ะ
ก็คือนักลงทุนนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ demand ทองคำโลกเนี่ยมาจากกลุ่มนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านทองคำแท่งที่เป็นทองจริง
ค่ะ
หรือไปซื้อผ่าน etf ให้เขาไปซื้อทองคำมาเก็บสำรองไว้อีกทีนะครับ ดังนั้นตัว mechanic ราคาทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากปี สอง ปีที่แล้วนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนธนาคารกลางซื้อเนี่ยเขาไม่สนราคาไงครับ
อืม
ราคาเท่าไหร่เขาก็ซื้อ ยิ่งราคาย่อเขาก็ยิ่งซื้อนะครับ มันเลยจะทำให้ราคามันผันผวนน้อย แล้วราคามันจะย่อน้อย พอย่อนิดเดียวเขาก็ซื้อแล้ว สมมุติเขาได้งบจากรัฐบาลมาเนี่ย ว่าปีนี้ต้องซื้อร้อยตันอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องซื้อร้อยตัน ราคามันลงมานิดนึงก็ซื้อแล้ว ราคาลงนิดนึงก็ซื้อ หรือราคาต่อให้ไม่ลง แต่ว่าสมมติเดือนนี้มีตารางซื้อก็
ต้อง ต้องซื้อ
ต้องซื้อนะครับเออ
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ช่วงเราเห็นช่วง สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยราคามันจะค่อนข้างนิ่งนิดนึง แต่พอเข้าปีนี้มาเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยราคามันพุ่งเวอร์มาก
ค่ะ
เพราะว่าคนเข้าซื้อคือคนเก็งกำไรนะฮะ เพราะเป็นคนเป็นนักลงทุนแล้ว ยิ่งราคามันพุ่งแรงเนี่ย เราก็จะเห็นคนโฟโม่นะครับ เราก็จะเห็นร้านทองทั่วโลกเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่ไทยนะ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สห ใดๆก็ตามเนี่ย ไปต่อแถวกัน
ซื้อ ค่ะ
ซื้อทองจนหลายๆประเทศเนี่ย ร้านทองขนาดใหญ่เนี่ย ทองหมดครับ พวกทองแบบครึ่งบาทบาทหนึ่งอะไรเงี้ยทองขนาดเล็กเนี่ย
อืม
ถึงกับหมดร้านนะครับ เพราะคนไปต่อแถวโฟโม่ซื้อกันเยอะมาก ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ขาขึ้นของราคาเนี่ยมันขึ้นแรงมากๆอย่างปีนี้นะครับ ช่วงเดือนหกไปถึงเดือนเก้าเนี่ยขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ แค่ สามสี่ เดือนเท่านั้นเอง จาก สามพัน อะไป สี่พัน
เราก็จะเห็นว่าเดือน
ในในไม่กี่เดือน
หก ถึงเดือน เก้า นี่ก็จะเป็นไตรมาส สอง ของปีนี้อ๋อ
ไตรมาสสาม
ใช่ ไตรมาส สาม ของปีนี้เนาะ เริ่มต้นเดือน หก ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของนักลงทุนก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย แต่ข้อเสีย พอราคามันเริ่มลง ก็
ก็
ก็กลายเป็นทุกคนก็จะพยายามหนีตายเหมือนกัน
ก็ FOMO เหมือนกัน
ครับ เพราะว่าต้นทุนที่คนเข้าไปซื้อเนี่ย เราจะเห็นว่า คือช่วงทองมันเริ่มขึ้นแรกๆเนี่ย สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นักลงทุนยังเรียกว่ายังสงสัยแล้วกัน ยังไม่กล้าซื้อเยอะ
อืม
คือต้องบอกว่าคนติดดอยทองมานานเหมือนกัน เพราะรอบที่แล้วทองมันขึ้นไปอยู่ สองพัน กว่าๆเนี่ย คือ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ บางคนเขาก็ชินกับราคาทองตรงนั้นน่ะ สองพัน สองพันห้าร้อย เนี่ยมานานแล้ว
อืม
รอบเนี้ยพอมันเบรกขึ้นมาได้เนี่ย คนก็มองว่าโห สามพัน นี่ก็ไม่กล้าซื้อแล้ว ใช่ไหม พอมันมา สามพันห้าร้อย เนี่ยก็ เอ๊ะเริ่มเริ่มแล้ว
จริง ๆ สามพัน น่ะเป็นช่วงที่คนแห่ขายนะ
ใช่ๆ
ช่วงนั้นน่ะ
สามพัน คือช่วงที่แบบคนเริ่มแบบ โอ้โฮ มันไม่น่าไปไกลกว่านี้ได้เยอะแล้วแต่พอมันเริ่มมา
อืม
สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย เนี่ย มันเริ่มจากที่ขายไปเนี่ย เริ่มกลายเป็น โฟโม่ อีกครั้งแล้ว คือเริ่มกลัวแล้วว่า อ้าว เราดันไม่มีทองเลยว่ะขายไป
อืม
พอ สี่พัน เท่านั้นแหละทุกคน ไม่สนราคาและเข้าไปไล่ซื้อกันเต็มที่นะครับ ต้นทุนการซื้อของทองรอบนี้มันเลยสูงมากนะครับ จะเห็นว่า สาม ไตรมาสล่าสุดเนี่ยนักลงทุนเข้าไปเกียร์ไล่ซื้อกันเยอะมาก
จาก
ซึ่งเป็นช่วงที่ทองมันประมาณแบบ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน กว่านะครับ
ค่ะ
ดังนั้นพอมันลงไป สี่พัน เท่านั้นแหละ ก็ ก็คุณซื้อ สี่พัน อ่ะ พอมันลง สี่พัน ก็ใช่ไหม ก็ต้องขายอ่ะ เพราะกลัวจะขาดทุนนะครับ มันก็เลยเราจะเห็นการ take profit เนี่ยจาก สี่พันสามร้อย กว่าๆ สี่พันสี่ร้อย เนี่ยลงไป สามพันเก้าร้อย เนี่ยมันไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ เพราะทุกคนซื้อราคาใกล้ๆกันนะครับ ซื้อที่
ค่ะ
สามพันแปดร้อย ซื้อที่ สี่พัน พอมันลงมาใกล้ราคาทุนเท่านั้นแหละ ก็เนี่ยครับ อันนี้คือพฤติกรรมนักเก็งกำไรชัดๆเลย ราคาทองในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ถือว่าราคาทองเนี่ยยังแข็งกว่าที่เรามองไว้มากนะครับ คือมันลงไป สามพันเก้าร้อย ใช่ไหม ตอนแรกหลายๆคนก็เริ่มออกมาบอกแล้วว่ามองฐานเนี่ยอาจจะถูกแห่ขายลงไปได้ถึงสัก สามพันห้าร้อย เนาะ
อืม
จริงๆเราก็มองคล้ายๆกัน แต่เรามองว่ามันจะไม่ได้เกิดเร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับไซเคิลสองครั้งก่อนเนี่ยที่ทองมันพักฐานยาวๆเหมือนกันคือ สองพันหก กับ สองพันยี่สิบ เนี่ย อ่า สามไซเคิลเนี้ยมีเหมือนมีปัจจัยเหมือนกันคือทองมันขึ้นเก้า เก้าสัปดาห์ติดต่อกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทองมันย่อจาก all time high เนี่ยมันจะลงไปสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ทองมันตีไปว่าไอ้สัปดาห์ที่เก้าเนี่ยมันขึ้นไป สี่พันสองร้อย นะครับ ถ้ามันย่อลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้ราคาที่สัก สามพันห้าร้อย เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้เวลาสักประมาณเป็นปีนะครับ ปีถึงปีครึ่งก่อนที่มันจะกลับไป all time high อีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าที่คิดมาก ด้วยปัจจัยเชิงโครงสร้างหลายๆอย่างทองคำที่มันไม่เหมือนเดิมแหละ เรื่องของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างนานาประเทศเนี่ยมันมันสูงขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนนะครับ ดังนั้นเราเลยมองว่าการพักฐานของทองเนี่ยไม่น่าลึกขนาดนั้น
อืม
ผมคิดว่า สามพันห้าร้อย นี่ค่อนข้างยากนะครับ
แล้วมองไว้ที่ประมาณเท่าไรคะ?
เดาๆนะครับ จากเนี้ยลงไปอีกสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้
อืม
ก็อาจจะอยู่แถวๆสัก สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย เนี่ย อาจ อาจจะเป็น บอททอม ของทองรอบของรอบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะน่าจะเกิดในปีหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็ระยะเวลาที่มันจะปรับขึ้นไป all time high อีกทีเนี่ย ก็อาจจะไม่นานขนาดเป็นปี สอง ปีเหมือนแต่ก่อนละ อาจจะใช้เวลาแค่สัก หกถึงสิบ เดือน หกถึงเก้า เดือน สองถึงสาม ไตรมาสเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็คิดว่ายังอยู่ช่วงพักฐานของทองคำนะครับ เราก็อาจจะเห็นมันย่ำอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ สี่หมื่น หรือถ้าเจอปัจจัยลบอะไรเข้ามาบ้าง อาจจะสมมุติเจรจาสันติภาพได้อย่างเงี้ย เรายังเห็นทองราคามันแทบไม่ลงเลยนะครับ
อืม
ก็บ่งบอกเหมือนกันว่ารอบนี้ดีมานด์ทองมันมันแข็งแรงมากนะครับ ก็เลยคิดว่าย่อลงจริงๆซื้อซื้อตรงแถวๆ สี่พัน เนี่ย รอบนี้ก็ไม่ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับ
ค่ะ
คือคือผมคิดว่ามันระยะยาวมันไปต่อได้อีกไกลนะครับ ดังนั้นสมมุติซื้อ สี่พัน แล้วมันย่อไป สามพันห้าร้อย เนี่ย มันก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ก็เป็นโอกาสให้ซื้อเพิ่มอีกด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่าแบบไม้เดียว ไม้เดียวซัดหมดเงี้ยเออก็คิดว่ายังยังเป็นสินทรัพย์ในระยะยาวที่เรายัง
ค่อย ๆทยอยซื้อเนาะอืม
overweight ให้อยู่นะครับ ทองคำ